ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ที่ผมอาศัยอยู่คนเดียว ผมก็ไม่รู้ว่าผู้คนหายไปไหนกันหมด แล้วทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ อาจเป็นฟ้าสั่งมาหรือโชคชะตากำหนด ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมจึงเลยสร้างโลกในความฝันขึ้น ส่วนผมสร้างมันทำไมน่ะเหรอ <laughs> ผมค่อยบอกดีกว่า แต่ตอนนี้ผมขอนอนก่อนแล้วกัน ฝันดีนะครับทุกคน คุณอาจจะคิดว่าโลกในฝันของผมมันเปลี่ยนแค่สี ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดหรอกนะ ในโลกนี้ผมยังมีเพื่อนตั้งคนหนึ่งนะ นู่นไงเพื่อนผม นั่นแหละ เขาชื่อมาร์ค ผมว่าเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีนะ เป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยพูดอะไร ทำตามที่ผมสั่งทุกอย่าง ผมว่าวันเนี้ยเอาไปหาอะไรทำกับมาร์ควันกันดีกว่า <laughs> ใช่ไหม มาร์ควัน
มาร์ควัน ฉันอยากตีแบด ไปหาไม้แบดมาสิ ไป ตีแบดกัน อ้าว นิ่งทำไมอ่ะ เออ ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นบาสกันก็ได้ เนาะ ไม่ต้องเสียใจไป เดี๋ยวพาไปเล่นกีตาร์ ไก่ไหมครับไก่ ซื้อไหมครับ จะกลับแล้วไก่ ไก่ขายถูกถูกแถมกระดูกกับไม้เสียบไก่ กระดูกเอาไปชิงโชคได้เที่ยวรอบโลกกับคนขายไก่ เอาปรบมือสิรออะไร ดีมาก โอ้ยหมาควัน วันนี้สนุกจังเลยอ่ะ เหนื่อยด้วย นอนพักสักแป๊บดีกว่า ไม่นอนเหรอ
ถึงเวลาที่เราต้องไปแล้วนะเพื่อน ไว้เจอกันใหม่นะ
เหตุที่ผมต้องสร้างโลกในความฝันนั่นเหรอ ก็เพราะว่าผมเหงาไงล่ะ ที่ต้องมานั่งอยู่คนเดียวในโลกสีเทาแบบนี้ มันน่าเหงา เออ แต่แล้วทำไมในโรงเรียนนี้ มันถึงไม่มีคนอยู่ล่ะ ผมได้นั่งคิดไปถึงเรื่องต่างๆนานาว่าทำไมผมถึงต้องมานั่งอยู่คนเดียวอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีสาเหตุของมันอยู่ เพียงแต่แค่ ผมยังนึกถึงมันไม่ออกเท่านั้นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดได้ก็คือ บางทีผมอาจจะตายไปแล้ว หรือไม่บางที ผมก็อาจจะเป็นผีที่สิงอยู่ในโรงเรียนนี้ก็ได้ละมั้ง